วันนี้เราก็คือจะออกไปเที่ยวกัน โดยที่เรายังไม่มีแผนเลยว่าเราจะไปไหน แล้ววันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันใกล้สิ้นปีแล้ว ไปไหนกันดี เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่
ตลาดนัดรถไฟ มากับผู้ชายคนนี้ หาวแย่งซีนเกินอ่ะ นี่เราแว้นกันมาถึงแล้วนะคะ ไปค่ะที่รักเราจะไปกินอะไรกันคะ
เขาทำกับดิฉันแบบนี้ได้ยังไงคะฉันติดแกรมขนาดนี้เขาพาดิฉันแว้นมอเตอร์ไซค์มาถึงแล้วตลาดนัดรถไฟนะคะ จะกินอะไร ไม่ไม่ กล้องหน้ามันไม่สวยอะสิก็เลยต้องให้คนอื่นเห็นหน้าเราแบบนี้ไปเลย
หลังจากที่เราเดินมาสักพักก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไร ไม่อยากให้มันกินคน
มันจะเป็นชุด M แล้วก็มีไก่คาราเกะแล้วก็
อ๋ออยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่จะเป็นสามแปดแปดแล้วก็สี่หกแปดจะเป็นชุด
อ่า
M เหมือนกันค่ะแต่จะไม่มีปลาหมึกแล้วก็สามารถเลือกของทานเล่นได้หนึ่งอย่าง
โอเค
corn cheese cheese ball แล้วก็คางกุ้ง
พี่เอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
ทานนี้นะคะ
ทางนี้ค่ะ
เชิญเข้าเลยค่ะได้
ค่ะ นี่ปูโตะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราอยู่กันที่ กุ้งถังซีฟู้ด ตัวเอง ตัวเองช่วยถ่ายเขาหน่อยได้ไหม พี่อยากเห็นความน่ารักของตัวเขาเอง น่ารักไหม
ปึ๊บ
สัมภาษณ์เขาหน่อยสิ
อ่านว่า
เอาให้สัมภาษณ์ตัวเองก็สัมภาษณ์มาสิ
อร่อยมากไหม
ยังไม่ได้กิน
อ้าว เมื่อไหร่ได้กิน
เพิ่งจะสั่งไปเองนะ ถ่ายแค่นี้เหรอ ถ่ายอะไรขนาดนั้นอะ
ไม่ขอน้ำแข็งเข้าไปยัง
โอ้ร้อนๆเลย รู้แล้วทำไมเขาใส่ผ้ากันเปื้อนให้ เพราะว่าเราจะกินเลอะ
ใช้เลยนะ ใช้ กล้องอยู่นะ ก็แกะได้
อ๋อเราเอามือเข้าไปตรงกลาง นี้กุ้งเราแกะไว้ อันนี้น้ำจิ้มที่เขาให้มา ควรจิ้มนะ ต้องจิ้มนะทุกคน เนี่ย จิ้มลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าปากกัน แบบนี้เลยนะ อร่อยมาก ไปต๊อปให้หน่อยพี่เลย อร่อยไหม อร่อยปะ ตอนนี้ไก่คาราคาราเกะไม่ใช่คาราโอเกะ มาร้อนๆเลยนะ นี่นะ นี่ ถ้าชิ้นเล็กๆมันก็หักไปก่อน เอาเท่านี้พอ เห็นควันไหม โอ้โหร้อนมาก จิ้ม มายองเนส นี่ นี่นะคะ กุ้งที่เห็นอันนี้เขาไม่ได้แกะให้ดิฉันนะคะ ดิฉันแกะเองค่ะ เราประชาธิปไตยอยู่แล้ว แกะใครแกะมัน เราเท่าเทียมกันค่ะ อร่อยปะ เขากินไม่เลอะเท่าดิฉันนะคะ ดูนะคะ ดิฉันเลือกผู้ชายเรียบร้อยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นผู้ชายซกมกแต่เวลากินเขาสะอาดกว่าดิฉันเยอะเลย อ่ะทีนี้ของดิฉัน จุ่มจุ่มจุ่ม ลงไปแบบนี้เลยนะ ฉ่ำๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าปากเลย ขอย้ายเข้าปากหน่อยนะคะ อร่อยมาก
ตัวเอง คนละตัว เจอตัวไหน งั้นเขาเอาตัวนี้นะ ปึ้งปึ้งปึ้ง
นี้เลย แล้วก็มาปึ้งตรงนี้ต่อ เว้ย ขอเอามือจกเลยนะคะ นี่ ฉ่ำๆ
อันนี้ไก่คาราเกะ ตัวสุดท้ายนะคะแฟนสวยมากนะคะ อร่อยไหมคะคุณ อร่อยทุกคำอ่ะ ต่อไปเรามาสู้ไก่คาราเกะกันเพราะว่าอันนี้มาทีหลัง แล้วมาร้อนๆเลยอ่ะ
ดูไก่คาราเกะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ฉ่ำๆเลยนะเธอ เนี่ย อืม อ้าวเหรอ ถูกไหม แควกแควก หยิบไม่ขึ้น เดี๋ยวเธอจะบูลลี่ฉันว่าฉันกินซกมกก็เลย นี่ ฉ่ำๆเลย เอาญาตเอาเข้าปากก่อนนะคะ โคตรอร่อยเลย กินเสร็จเราก็ต้องเติมปากด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ นี่ไหมคะลิปอิดไหมคะ ลิปนางเงือก ฉันเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนี้ ฉ่ำมาก ดูสุขภาพดียัง
คนบนวิปครีมราดซอสอะไร ช็อกโกแลตค่ะ
อร่อยปะ จะแบ่งปะ อืม ไม่รู้อะไรรสไหมอืม มันก็อร่อยนะ มันพูดไง
ทำอะไรน่ะ ทำหน้าดีๆน่าเกลียด
ตอนนี้เราก็เดินกันมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันต่อแล้ว เราก็เลยคิดว่าเรากลับดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนั้นเดี๋ยว หรือเราจะกลับห้องเลยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะไปไหนโอเคเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มปตท เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนแล้วเราอ่ะจะไปดูเครื่องบินกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ <laughs> ขำอะไร ฮะขำอะไร เราจะไปดูเครื่องบินกันที่สนามบินสุวรรณภูมิเราก็เลย แต่เราไม่ได้ซื้ออะไรมาก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าเซเว่นซื้ออะไรติดไม้ติดมือไว้ไปกินแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งดูเครื่องบินกัน
เอา ใส่ไข่สองอันครับ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
เดี๋ยวมา
เราควรซื้อของเวฟไหมแบบไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยกินปะ
แล้วแต่จะ
กินปะล่ะ
กินกาแฟไหมล่ะ
มันจะไม่นอนได้ไง <laughs>
เอานี้ดีกว่า เอานี้ เนื้อสี่สิบสองอ่ะหมูยี่สิบเก้าแต่ถ้าปลาสามสิบเอาอะไร ทำไมเสียงมันเศร้าจังฮะทำไมเสียงมันเศร้าจังเอาหมูก็ได้ แล้วน้ำมากินอะไรพวกนี้ป่ะ ไม่เอาเหรอแฮมเบอร์เกอร์ป่ะ ไม่เอาเหรอ ไปเอาน้ำมาที ชาอะไรชาอยู่นี่ กินชาอะไร เอาเย็นๆป่ะหรือจับใจโอ้ยมีโปรทั้งคู่เลยอ่ะ พี่อยากกินอะไรเธอกินน้ำผลไม้น้ำส้ม อะไรดีอ่ะ อันนั้นเหรอมาซื้อน้ำพี่แจ็คให้หน่อยพี่แจ็คสองขวดสิบบาท เอาพี่แจ็ค แจ็คคาบิว นี่ ไปไปจ้ะ ได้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  ได้เหรอ
แล้วมาถึงแล้วนะคะแล้วเราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วรถของเรา จอดอยู่ที่เป็นทางจอดแอบระเบียง แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่อยู่กันที่ตรงไหนเนี่ย อันนี้มันคือที่ไหนที่รัก ถ้าเขาเรียกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
สุวรรณ
ก็รู้แล้วว่าสุวรรณภูมิแต่ว่าหมายถึงตรงเนี้ยถ้าจะมาจอดรถดูอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นถนนสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วมันก็มีรถมาจอดอยู่ดูอยู่แบบเนี้ย ข้างทางมันก็มีตลอดอะ แต่วันนี้เพราะตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้สองทุ่มสี่นาที ซึ่งเรากลับมาจาก กลับมาจากตลาด ตลาดอะไรนะ ตลาดนัดรถไฟ พี่ก็ขับแรงเกินน่ะ พี่ก็ขับแรงเกินน่ะ ตลาดนัดรถไฟแล้ว ยังไม่รู้จะไปไหน มันเป็นวันสิ้นปีเข้าใจไหม แล้วเราสองคนน่ะไม่ไม่ค่อยอยู่ตรงกัน เนื่องจากว่า คุณแฟนไม่ค่อยได้หยุด คุณแฟนไม่ค่อยได้หยุดเลยแล้ว พอได้หยุดปุ๊บก็ทำตัวกันไม่ถูกว่าจะไปไหนกันดี มันก็เลยเป็นแบบ ไม่ได้คิดอะไรไว้ว่าจะไปไหนกัน มันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยว่างงๆอยู่ในกรุงเทพ ไม่รู้จะไปไหนก็เลยต้องหากิจกรรมทำหน่อย ไม่งั้นมันจะนอนก่อยอยู่แต่ในห้อง ก็เลยชวนกันมาดูเครื่องบิน อันนี้เราก็ซื้อโรตีมาด้วย ซึ่งซื้อมาสองอันนะแต่กินอยู่คนเดียว แซ่บไหมจ๊ะ ก็ถ้าจะจอดรถอะไรก็จอดแอบๆหน่อย เพราะว่ารถแถวนี้ขับกันแรงมากๆ ก็ขอกินกับตัวเองได้ไหม
มันจะหมดแล้วนะ
ว้าย นี่นะคะ โรตีที่เราแวะซื้อมา เพื่อจะกินไปดูเครื่องบินไปนะคะ นี่นะคะ จะกินแล้วนะคะ จะได้เห็นว่ากินไปด้วย ฟีลดีมาก ซื้อมาสองอัน เดี๋ยวเราจะให้แฟนกินให้หมดเลย
อ่ะลืมกดถ่าย นี่เครื่องบินกำลังจะลง ก็ถืออยู่ตั้งนานนะไม่กดถ่าย มาแล้วมาแล้ว Welcome to Thailand นะคะ รถมาจอดต่อเพิ่มด้วยนะเนี่ยตรงนั้นอะ เขาก็มาดูเครื่องบินกันจอดแอบ ตอนนี้ก็ลงอีกแล้ว เออ
คือ โอ๊ยกลับกล้องนี้เราอยู่กันที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ นี่เอาดู
ระวัง
ระวังเลย
ระวังเพราะมันเขาจะดึงตัวฉันไปเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้อะทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ แต่ทางนี้มันไม่เห็นวิวโอ้ตัวเองเห็นเครื่องบินกำลังจะขึ้นปะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับกล้องนู้น
ใช่แหละลำใหญ่ๆเนี่ยใช่เลย แล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ อันนั้นกำลังจะลง
อ่า
ตกใจ ก็มันเหมือนอะไร กระโดดใส่เท้าอ่ะ ไม่รู้ ตกใจอ่ะ
นี่นะคะ โต๊ะที่เราเตรียมมาก็คือรถของเราเอง
อันนี้คุณแฟนเรียกว่าอ้วนเครื่องบินลงแล้ว ไม่รู้นะคะว่าใครคืออ้วนนะคะและอ้วนคือใครคะพูดแบบนี้ได้ยังไง ไม่ค่อยชอบใจเลยค่ะ นี่ลงอีกแล้ว Welcome to Thailand นะคะ มา Happy New Year สวัสดีปีใหม่ไทยใช่ไหมคะที่ประเทศไทยใช่ไหมคะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยความพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเวอร์ ถึงแล้วถึงประเทศไทยแล้ว ไปแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ อ่าเห็นเห็นหางเขาไหมคะ เออสิแต่เราไม่เห็นนะเขาจะไปขึ้นตั้งไกลอ่ะ เอาแล้วนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะไปแล้วไปแล้ว ว้าว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยแต่ไปขึ้นตั้งไกลอ่ะเรามองไม่เห็นละ จะถึงไปแล้วไปแล้วเห็นป่ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟ้ายังไงขึ้นไปแล้วเห็นไหมขึ้นไปแล้ว บ๊ายบาย อันนั้นรถยนต์ไม่
นี่ตอนนี้เราขยับขยายที่กันนะคะ เราย้ายที่มาอยู่อีก ตรงนึงเราเดินทางขึ้นมาข้างหน้า เพื่อที่เราจะได้อยู่ใกล้ๆกับ ตรงที่เครื่องบินขึ้น เราจะได้เห็นเครื่องบินชัดๆทำทำไม เอาไส้กรอกจิ้มเอาไส้กรอกให้อันนึง เราต้องพาเด็กมาดูกันเลยเนี่ย แล้วอากาศตอนนี้ตรงนี้นะ อากาศเย็น เย็นมาก นี่ไส้กรอก ไส้กรอกชีสแตกด้วยเป็นไง ตรงนั้นกำลังจะขึ้น อากาศตรงเนี้ยคือมีลมพัดผ่านตลอด อากาศเย็นเลยแหละ เย็น แล้วก็รถขับเร็วมาก นี่คนที่บอกว่ากินไส้กรอกไม่ไหวแล้ว เพราะว่า กินโรตีไปสองชิ้นคนเดียว เคี้ยวอะไรอ่ะ <laughs> ลูกชิ้นหมูที่ซื้อมาเมื่อกี้ วัตถุประสงค์ ในการถ่ายคลิปไม่มีอะไรเลย แค่เพียงเพียงแค่ว่าแบบว่า เราเป็น เราเป็นแบบเที่ยวแบบ ไม่ได้มีแผนอะไร แล้วก็ ไปใกล้ๆให้มันได้ไปเที่ยว เท่านั้นเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้ แค่นั้นค่ะ
นี่นี่ตรงนั้นเขากำลังจะขึ้นเห็นไหมอันนั้นอ่ะเขากำลังจะขึ้น แล้วอันตรงนู้นอ่ะอันลำนู้นที่วิ่งวิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนั้นก็มาต่อคิว ไปมาอ่ะไปแล้ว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 
ลูกชิ้นอันที่สองต้องจอดแอบๆหน่อยนะ อันนี้จอดลงมาจากฟุตบาทอีกทีหนึ่ง ต่ำลงมาจากฟุตบาทอีกทีน่ารักแบบแฟนใครวะเนี่ย ฉันคัดมาเองกับมือนะคนเนี้ย เอาไว้เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังว่า อันนี้ก็คือขอมาเหมือนกัน อร่อยไหมไส้กรอก ตอนนี้คือแบบโอเคมากบรรยากาศดีมาก แล้วก็ยังอยากอยู่ต่อ เพราะว่าตอนนี้มันแค่สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีเอง เท่ากับว่าเราใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่อากาศมันดีมาก แล้วก็ดู feel ปล่อย feel joy ๆ กินไส้กรอกอะไรไปอย่างงี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ปวดฉี่ ก็เลยต้องกลับห้องกันดีกว่า กลับเลยไหม โอเค เครื่องบินกำลังขึ้นเธอเห็นไหม
เก็บขยะเรียบร้อยยังใส่ถุงไว้ก่อน ใส่ไว้ใน โอเคเก็บใส่ถุงมัดปากไว้ด้วยแล้วก็ค่อยที่เราเดี๋ยวเขาขอมัดผมก่อน เนี่ยเดี๋ยวเธอดูฉันไว้นะวันนี้ฉันมามอไซค์ใช่ไหมวันต่อไปฉันก็มามอไซค์เหมือนเดิมที่รักถือที่มา
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วเราถึงห้องแล้วก็อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราฉันเป็นคนผิวขาดน้ำ ก็เลยไปหาในกลุ่มแบบกลุ่มสกินแคร์อะไรแบบเนี้ย ในในบ้านสีฟ้า เออ แล้วก็เจอว่า อ๋อ เราอันนี้คืออาการของคนหน้าแห้ง คนผิวแห้งผิวขาดน้ำ ก็เลยมาใช้อะไรที่มันเป็นความชุ่มชื้นมากขึ้น และอันนี้ อันนี้ดีมาก ไม่ว่าจะซื้อตอนโปรหรือไม่โปรหรืออะไรยังไงก็ ก็คุ้มก็ดี ก็ดีมากๆ ปากอะเป็นแบบนี้เลย เคยใช้เมื่อสมัยอายุ ยี่สิบห้า อยู่ๆหน้ามันก็ดีขึ้นมาไอ้อะมันอ่อนโยน มันปลอบประโลมผิวไอ้จุดแดงๆที่มันแพ้ คือตอนนี้สีผิวมันเริ่ม มันเริ่มกลับมาแบบ เริ่มสม่ำเสมอกันมากขึ้น แต่มันก็ยังมีรอยแดงๆอยู่ แต่มันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบล้านเปอร์เซ็นต์แบบหาย หายสนิทนะ ก็คือต้องใช้เวลา อันเนี้ย อันนี้ดี ทีนี้ซื้อหลอดเล็กๆมาลองทีนี้คือจริงๆอ่ะเนี่ยมันคือหลอดขนาด สิบกรัม สิบมิลลิลิตรมันยังเป็นอย่างนี้แต่ด้วยความที่ เราใช้แล้วเราเสียดายเราก็ต้องควักข้างในออกให้หมดแบบนี้เห็นปะ ก็เลย น้องก็เลยเหลือแค่นี้ แบบตะมุตะมิ
ควักหมดแล้วทั้งสองเลย อืมอ๋อนี่เหลืออยู่หน่อยนึงควักเลยแล้วกัน ก็จริงๆไม่ต้องทาเยอะเพราะว่าเขาจะ ค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ไหนๆมันจะหมดแล้วก็ควักๆออกมาเลยแล้วกันทีเดียวจะได้ทิ้งไปเลย คือไม่ได้ลงอะไรมาก ผิวมันเพิ่งจะกลับมา แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทาเบาๆมือแค่ไหนอะ เสร็จละ เท่านี้พอสำหรับคืนนี้ที่เคยได้เป็นตัว tester มาแล้วปรากฏว่าชอบก็เลยไปตามซื้อมาว่าแบบเขาใช้ได้ทั้งตัวเลยนะอันเนี้ย ใช้ได้ทุกส่วนไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์หลักๆก็คือบางทีก็ด้วยความที่มันมันไม่ได้แพงมากอะนี่ซื้อตอนเขาจัดโปรมันอยู่ที่ สองใบแดงประมาณนั้นมีทอนไม่เกินก็เอามาทามือบ้างอะไรบ้างเพราะว่าด้วยความที่ อายุอะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันจะแบบผิวอะมันดูแบบผิวมีอายุอะผิวแห้งอะ มือเราต้องอ่อนโยนอ่อนเยาว์สิอะไรอย่างนี้ถ้าจะมาผิวแก่ไม่ได้ อย่างน้อยเห็นมือปุ๊บก็ยังแบบเออ มือยังดูอ่อนเยาว์อยู่ อันนี้ตัวนี้ก็ดี อันนี้มีมานานมากแหละก็ยัง คือถ้าช่วงไหนไม่รู้สึกว่า ผิวแก่ก็จะไม่ทา นิสัยไม่ดีจริงๆควรทาตลอดแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนเหรอเดี๋ยวเราดูกันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอคุยกับคุณแฟนก่อนไม่เคยหยุดงานพร้อมกันแบบนี้มาก่อนแล้วมันก็ทำให้แบบว่า ตั้งตัวไม่ถูกว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงแล้วพอได้หยุดปุ๊บ อ่างงเลยเพราะว่าปกติแฟนเราอ่ะจะหยุดแค่อาทิตย์กับจันทร์สลับกันด้วยนะอาทิตย์นี้หยุดอาทิตย์อาทิตย์หน้าหยุดวันจันทร์อะไรอย่างนี้พอเราหยุดปุ๊บอ่ะไปไหนกันต่อดีไปกันไม่ถูกว่ายังไงก็งงๆนิดนึงค่ะ แล้วแฟนเราไม่ค่อยได้หยุดปีใหม่ปกติปีใหม่เราจะได้หยุดวันเดียวแต่รอบนี้นางได้หยุดสี่วันนะสามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่งใช่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่งวันนี้นางหยุดวันแรก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอวางแผนกันอีกทีก่อนว่าจะไปไหนอะไรยังไงแล้วทำการบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปดู นิดนึงเราก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวแล้วเนี้ยไปได้มาจากในวัตสันไปแลกซื้อมาใหม่ ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามั้งก็คือซื้อไปหลายบาทอยู่เมื่อวานนี้ที่ไปเดินวัตสันมาเราก็ไปเขาถามว่ามีสิบสิทธิ์แลกซื้อก็แลกอะไรบ้างครับก็แลกอันนี้มากับลิปลิปนางเงือกของลิปอิทที่พาไปตอนนั่งกินกุ้งถังนั่นแหละแล้วอันเนี้ยเนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้ แบบนี้เห็นปะแบบนี้ รีวิวไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วตอนเนี้ย ซึ่งเขาเขียนไว้ว่าเขาคือ bright lotion ผสาน niacinamide วิตามินซีผิวดูสว่างกระจ่างใสซึ่งเราไม่ได้สนใจความสว่างอะไรใสทั้งนั้นเลยเรารู้สึกแค่ว่า niacinamide ในความเข้าใจของเราก็คือแบบเฮ้ยมันคือเนียนนุ่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออฉันคิดเอาเองนะซึ่งฉันก็ไม่ได้ศึกษาอะไรหรอกนะเธอเราก็จะซื้อมาแล้วเขาอะมีสองกลิ่นใช่ไหมแต่เราเอามาเอากลิ่นนี้มานี่คือกลิ่นจัสมินกลิ่นมะลิขาวเนาะเออเอามาปึ๊บเอามาท ดูแล้วเมื่อคืนรู้สึกแบบชอบอะทาก่อนนอนได้คือกลิ่นมันหอม ไม่ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายคนนอนข้างๆหรือไม่ทำร้ายตัวเองในเวลานอน ซึ่งซึ่งมันดี ใช่ อันนี้อันนี้ดีเลย แล้วขวดขนาดนี้นะ ขวดขนาดขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็ไม่ถูกไม่แพงนะ ก็ปกติ อืม โอเคเลยกลิ่นหอมมากเลยกลิ่น jasmine and white lily อ๋อมีดอกลิลลี่สีขาวด้วยนี่ แล้วก็ทาไปทั้งแขนทั้งขา
อ่ะโอเคทีนี้เราจะไปเป่าผมแล้วเข้านอนจริงๆละ บายบาย